ไก่ผัดเม็ดมะม่วงสูตรง่ายๆ เมนูโปรดสามีฝรั่ง สายฝอต้องลองแล้วค่ะ
ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่จะนำมาทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงในวันนี้นะคะ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ กระเทียมพริกแห้งนะคะ เนื้อไก่ค่ะ แครอทนะคะ หอมหัวใหญ่แล้วก็พริกหวานค่ะ พอดีว่าโรสลืมซื้อต้นหอมผักชีนะคะเพื่อนๆก็เลยเดี๋ยวใส่เท่านี้ไปก่อนนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่น้ำมันทอดไก่ก่อนนะคะโรสจะทำแบบว่าง่ายๆในสไตล์ของโรสเองนะคะเพื่อนๆอาจจะไม่เหมือนเพื่อนๆคนอื่น ก็เดี๋ยวจะตั้งน้ำมันแล้วก็ทอดไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ เนื้อไก่โรสก็จะเหยาะซีอิ๊วขาวนะคะ นิดนึงค่ะเพื่อน ก็เพื่อนๆใส่ซอสหอยนางรมไปด้วยจะได้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าโรสไม่ได้ใส่ค่ะ เพราะว่าสามีไม่ชอบทานนะคะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คลุกเคล้า หมักหมักไว้ เนื้อไก่จะได้มีรสชาติหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆหมักไว้ก่อนหน้านี้ก็จะดีนะคะ น้ำมันก็ร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวก็นำไก่ลงไปทอดเลยนะคะ สูตรนี้โรสทำแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆเอาแบบสะดวกสะดวกค่ะ แล้วก็ไม่ได้ชุบแป้งทอดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าไม่ค่อยชอบแบบว่าชุบแป้งทอดเท่าไหร่นะคะ จะชอบเป็นแบบเนื้อไก่แบบนี้ค่ะเพื่อนก็เลยไม่ได้ใส่แป้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบว่าสูตรที่ใส่แป้งเพื่อนๆก็ทอดแบบมีแป้งนะคะเพื่อนโรสก็จะทำในสไตล์ที่ตัวเองชอบค่ะเพื่อนจะพลิกแพลงนำสูตรที่เรียนรู้มานำมาประยุกต์ใช้ในสไตล์ของตัวเองที่ชอบนะคะเพื่อนอาจจะไม่ได้เป๊ะตามสูตรที่เพื่อนๆท่านอื่นที่เขาเก่งๆทำกันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถประยุกต์ทำในสไตล์ของตัวเองได้ค่ะเพื่อน ก็เดี๋ยวจะทอดไก่ให้สุกหน่อยนะคะเพื่อนโอเคค่ะไก่เอาสุกแค่นี้พอค่ะเพื่อนตักไก่ขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้น้ำมันเดิมเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาทอดเม็ดมะม่วงสักหน่อยค่ะเพื่อนจะได้กรอบขึ้นอีกหน่อยนะคะโอเคค่ะพอค่ะตักขึ้นค่ะแล้วก็ใช้น้ำมันเดิมเลยนะคะทอดพริกค่ะพริกแห้งนะคะ ทอดแป๊บเดียวค่ะเพื่อน เดี๋ยวนานไปเดี๋ยวจะไหม้นะคะ เท่านี้เลยค่ะแป๊บเดียว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เปลี่ยนน้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันไปนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ ก็ ใส่แครอท พริกหวานแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ นิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆใส่ ซอสหอยนางรมไปด้วยนะคะเพื่อนๆผัดจะได้อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าโรสไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าสามีไม่ชอบค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะ สองช้อนชาค่ะ ถ้าไม่ได้ชอบออกหวานมากนะคะ เพื่อนๆก็ใส่หนึ่งช้อนชาก็พอค่ะ โรสจะชอบออกหวานหน่อยนะคะ ก็เลยใส่ไปสองช้อนชาค่ะ แล้วก็โรสจะเหยาะเกลือไปนิดนึงค่ะ เพื่อนๆเหยาะน้ำปลาได้ตามชอบนะคะ แต่ว่าโรสไม่ได้ใส่น้ำปลาค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าสามีไม่ชอบทานน้ำปลา ก็จะใส่เกลือไปแทนนะคะ ผักเริ่มสุกได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ โรสก็จะผัดแบบง่ายๆเลยนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องหลายขั้นตอนค่ะเพื่อนๆ ทำแบบง่ายๆในสไตล์ของตัวเองนะคะ ถ้ามีต้นหอมเพื่อนๆก็ใส่ต้นหอมไปนะคะ แต่ว่าโรสไม่ได้ซื้อมาค่ะเพื่อน แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยมะม่วง เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็พริกแห้งค่ะที่เราทอดไว้นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็ออกมาสวยอยู่นะคะนี่ ถ้ามีต้นหอมนะคะ ก็จะยิ่งสวยงามมากกว่านี้ค่ะเพื่อน เพราะว่าสีสันเขาก็จะต่างกันนะคะ แต่เพียงเท่านี้ก็น่าทานมากๆแล้วค่ะเพื่อน ชิมหน่อยค่ะ อืมอร่อยค่ะเพื่อน ทำแบบง่ายๆแบบนี้ค่ะไม่ต้องหลายขั้นตอนเลยนะคะเพื่อน ทาดาเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะโอ้ ทำแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆหน้าตาออกมาน่าทานเหมือนกันนะคะนี่นี่ค่ะเพื่อนของโปรดของสามีโรสเลยนะคะ ก็ทำในสไตล์ที่สามีชอบค่ะเพื่อนๆอาจจะไม่เหมือนเมนูที่เพื่อนๆที่เป็นมืออาชีพทำนะคะเพื่อนๆแต่ว่าหน้าตาออกมาก็น่าทานค่ะเพื่อนๆแล้วก็อร่อยด้วยนะคะชิมเรียบร้อยค่ะค่ะเดี๋ยวโรสต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมค่ะขอให้โชคดีและมีความสุขมีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมมั่งคั่งนะคะแล้วพบกันใหม่กับช่อง Rose Aesthete ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย